สวัสดีครับ Olight S two R Baton two นะครับ Limited Edition ตัวนี้เป็น Lava Camouflage Limited Edition นะครับ ราคาจำหน่ายเท่าที่ผมนึกออกนะครับ เห็นจำหน่ายอยู่ในเว็บไซต์ Olight Thailand ซึ่งปัจจุบันเนี่ย ตัวนี้ขายหมดไปแล้วนะครับ เริ่มจำหน่ายน่าจะเป็นปลายเดือนกันยายนต้นเดือนตุลาคมนะครับ ตอนนี้ก็ข้ามมาเดือนพฤศจิกายนแล้วขณะรีวิวนะครับ ก็หมดไปแล้วแหละนะครับ รู้สึกจะเป็น สองพัน ต้นๆ กลางๆ สองพันห้าร้อย อะไรประมาณนั้น แต่ช่วงโปรโมชั่น Flash Sale เนี่ย มันจะมีลดราคา สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ รวมถึงมีจำหน่ายพร้อมกับอุปกรณ์ชิ้นอื่น หรือว่าไฟฉายรุ่นอื่นในค่ายด้วยนะครับ หน้าตาก็ดูเหมือนกับแมกมาหรือว่าลาวาเลยนะครับ ลายซื้อไม่ทันนะครับ ตัวนี้อยากได้มากเลยแต่ไม่มีขายแล้วนะครับ Compact Rechargeable edc flashlight Limited Edition รายละเอียดด้านหลังบอกไว้ว่าสูงสุด หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ลูเมนได้ สอง นาที และจะลดความสว่างลงเหลือ สี่ร้อย ลูเมนนะครับ runtime นานสุดอยู่ที่ หกสิบ วันเลยนะครับ Impact ที่ หนึ่งจุดห้า ไอ พี เอ็กซ์ แปด หนัก เก้าสิบแปดจุดห้า กรัมนะครับ รวมแบตเตอรี่แล้ว เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันเลยนะครับ เปิดกล่องมานะครับ ข้างในจะมีตัวไฟฉายสวยมากเลยนะครับ ลายมันจะเป็นออกแดงๆดำๆ แล้วมีสีขาวๆเทาๆบนอยู่ด้วยนะครับ สวยดีนะครับ ในตัวที่เป็น s1r ii หรือว่าเป็น Baton ทรี มันจะมีตัวที่เป็น Camo นะครับ Lava Camo แบบนี้ออกมาด้วยนะครับ แล้วอีกอันจะเป็น Volcanic Camo ซึ่ง สอง ตัวนั้นนะครับ จะมีความแตกต่างกันของลาย เดี๋ยวผมจะเอารูปแปะไว้แถวๆนี้แล้วกันนะครับ ลองดูนะครับ ลองดูว่ามันจะมีความแตกต่างกันของลายยังไง แต่ตัวนี้เป็น Lava Camo นะครับ Volcanic Camo กับ Lava Camo ไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ s วัน อาร์ ทู หรือว่า Baton ทรี อย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับ มี สอง เวอร์ชัน เดี๋ยวลองดูตรงนี้ก็ได้เนาะว่าจะมีความแตกต่างกันกับลายตัวนี้ยังไงนะครับ ลองดู จะ insert รูปให้ดูนะครับ คราวนี้เรามาดูรีวิวกันต่อเลยนะครับ แล้วก็ในกล่องที่ให้มานะครับ นอกจากตัวไฟฉายกับแบตเตอรี่ที่ตั้งมาข้างในแล้วเนี่ย จะมีสายคล้องมือนะครับ ให้มา มีสายชาร์จ ยู เอส บี อันนี้จะเป็น เอ็ม ซี ซี Cable นะครับ รุ่น เอ็ม ซี ซี วัน เอ นะครับ เป็นแป้นชาร์จ สามารถแปะชาร์จกับตูดไฟฉายอย่างนี้แล้วชาร์จได้เลยนะครับ ดึงออกก็จะเป็นการเลิกชาร์จ ขนาดชาร์จอยู่ทำการชาร์จจะเป็นสีแดง ชาร์จเต็มแล้วเป็นสีเขียวนะครับ ถุงผ้าซึ่งดีมากๆนะครับ ให้มาชอบมากเลยนะครับ ใช้งานได้ดีมากๆ ใส่อย่างอื่นก็ได้นะครับ แล้วก็จะมีคู่มือนะครับ เป็นภาษาอังกฤษ นอกจากนั้นก็จะมีคลิปแถมมาให้อีก ซึ่งคลิปนี้จะเป็นสีฟ้านะครับ ให้มา แต่ตัวที่ติดตั้งมาพร้อมกับไฟฉายที่ใช้งานได้ได้เลยเนี่ยจะเป็นสีดำนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ไฟฉายก็เป็นไฟฉาย Everyday Carry นะครับ หรือว่าเรียกสั้นๆ ย่อว่า อี ดี ซี นะครับ ซึ่งก็จะมีขนาดในมือที่ไม่ได้ใหญ่มาก ในรุ่นนี้นะครับ ก่อนหน้านี้เมื่อไม่นานมานี้ ผมได้รีวิวเวอร์ชันไว้ไปแล้วนะครับ ซึ่งช่วง Flash Sale หรือว่าช่วงโปรโมชั่นเนี่ย เขาจะมีขายทั้งเวอร์ชันขาวและเวอร์ชันนี้เลยพร้อมกันนะครับ แต่ผมซื้อไม่ทันทั้งคู่เลย เพราะฉะนั้นก็อดนะครับทั้งคู่ แต่ตัวนี้ซื้อทันนะครับ ซื้อทันจาก after market ด้วยนะ คือซื้อที่หลังเขาเซลล์แล้ว เซลล์หมดไปแล้วไปซื้อต่อคนอื่นมา ตัวนี้ซื้อมา สองพันสองร้อย นะ ส่วนอันเนี้ยน่าจะประมาณ สองพันห้าร้อย หรือว่า สองพันสองร้อย เท่ากันนี่แหละ ช่วงที่เซลล์ก็อาจจะถูกกว่านี้แถมอย่างอื่นด้วยนะครับ ลายก็เป็นลายแปลกใหม่เลย ซึ่ง Olight เองน่าจะเพิ่งเคยทำเป็นสีแดงส้มๆแบบนี้เป็นครั้งแรกนะครับ คือถ้าเป็นสีแดงเลยหรือว่าส้มเลยเนี่ยเขาเคยทำแล้วแหละ แต่ว่าถ้าเป็นลายอย่างเงี้ยนะครับ สีแดงๆแบบเนี้ยน่าจะเป็นรุ่นนี้รุ่นแรก รองมาก็จะเป็น Baton สาม หรือไม่ก็เป็น s วัน อาร์ ทู นะครับ ที่เป็น Volcanic Camouflage แล้วจะมีเป็นตัวนี้ก็คือเป็น Lava Camouflage นะครับ Volcanic มันจะออกแบบซีดๆตรงหัวนะครับ แล้วตรงท้ายๆจะออกชมพูแดงๆ อันนี้จะออกแดงส้มแล้วมีสีดำ คนละลายกันนะครับ ส่วน bezel ตัวนี้เป็น stainless steel นะครับ ในฝั่งที่เป็นสีดำจะมีการบอกความสว่างอยู่สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ลูเมนส์ ซี อาร์ ไอ เจ็ดสิบ นะครับ แล้วก็ค่าแสงอยู่ที่ หกพันห้าร้อย เคลวิน ถึง เจ็ดพันห้าร้อย เคลวิน ที ไอ อาร์ Lens ถูกนำมาใช้ให้แสงไฟฉายตัวนี้มีการกระจายและการพุ่งอยู่ในลักษณะที่ไม่พุ่งเกินไปไม่บานเกินไป ส่วนผิวของไฟฉายรุ่นนี้นะครับ ผลิตด้วยกรรมวิธี Anodize นะครับ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นการชุบ Hydrocoat แล้วมีการทำ clear Anodize ทับหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ว่าผิวของไฟฉายก็ทำออกมาได้ดีมากๆนะครับ สวยมากๆ จะเป็นลายคล้ายๆกับสนิม เหมือนกับเป็นลาวานะครับ แล้วมีก้อนหินมีแมกมาอยู่นะครับ ทั่วเป็นดำสีเงินเทาๆนะครับ แล้วก็มีสีทองทองปนกับสีแดงส้มนะครับ ไม่ได้แดงซะทีเดียว แล้วไม่ได้ส้มซะทีเดียวนะครับ อันนี้ ส่วนด้านข้างจะมีปุ่มเปิดปิด ซึ่งปุ่มนี้ทำหน้าที่ทั้งเปิดปิดและปรับความสว่างทั้งหมดนะครับ ปรับโหมดทั้งหมดเลย ชื่อรุ่นยี่ห้อ Olight ฝั่งนี้ชื่อรุ่น s ทู อาร์ ทู Baton นะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ย เอส ทรี อาร์ หรือว่า เอส ทู อาร์ ที่เป็น Baton มาแทนตัวนี้ยังไม่มีนะครับ แต่ Warrior Mini ออกรุ่นเวอร์ชันสองมาแล้ว ซึ่ง Warrior Mini จะมีสวิตช์ท้ายนะครับ กับสวิตช์คอ ตัวนี้มีแต่สวิตช์คออย่างเดียว ส่วนของคลิปก็ติดตั้งมาบริเวณด้านบน ซึ่งในแพ็คจะให้มาเป็นสีฟ้าด้วยนะ ถ้าใครไม่ชอบสีดำก็ดึงออกได้เป็นแบบ tip down tip up นะ อันนี้ tip up นะครับ พกด้านนี้ก็ tip down ได้ ค่อนข้าง deep เลยแหละ ลายกันลื่นก็จะเป็นลายพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมกระจายตัวอยู่ ส่วนท้ายเองก็จะเป็นแผ่น เอ็ม ซี ซี Cable นะครับ เป็นแผงซึ่งสามารถใช้งานร่วมกันกับการชาร์จใช้ชาร์จนะครับได้ เป็นแม่เหล็กที่แรงนะครับ สามารถดูดกับเสาเหล็กตัวถังรถอะไรแบบนี้เป็นไฟฉุกเฉินได้ด้วยเป็น Hand Free Light คราวนี้เราลองมาดูข้างในกันนะครับ ลองหมุนออกมาข้างในนะครับ จะเห็นว่าค่อนข้างฝืดเลยเพราะเป็นไฟฉายใหม่นะครับตัวนี้ มีสปริงโหลดบริเวณหัว Olight ติดตั้ง O-ring มาแล้วหนึ่งนะครับ เส้นด้านบน เป็นเกลียว square แล้วก็แบตเตอรี่มีแผ่นบล็อกแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ที่ให้มาตัวนี้จะเป็นความจุ สามพันสองร้อย มิลลิแอมป์ชั่วโมง สามจุดหก โวลต์ ขนาด หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ custom นะครับ หัวนูน มีวงจรนะครับ แล้วการใช้งานแบตเตอรี่ตัวนี้ก็คือต้องใส่ขั้วบวกหันลงไปด้านล่างนะครับ ถึงจะทำให้ไฟฉายใช้งานได้นะครับ ถ้าหันขั้วบวกขึ้นแบบนี้มันจะเปิดไม่ติดนะครับ แบบนี้ท้ายมีรูร้อย lanyard ด้วยลืมบอกไปนะครับ ลองใช้ก็คือใส่แบตเตอรี่กลับเข้าไปแล้วก็เอาตัวหัวไฟฉายนะครับ หมุนกลับเข้าไปในลักษณะนี้ ไฟฉายก็จะพร้อมลุยพร้อมใช้งานแล้วแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย ยู ไอ นะครับ User Interface การกดใช้งานคือการคลิกที่สวิตช์ข้างนะครับ เป็นสวิตช์เพียงสวิตช์เดียวที่มีอยู่บนไฟฉายตัวนี้ กด หนึ่ง ครั้งเปิดมาระดับแสงล่าสุดที่ใช้งาน กดอีกครั้งหนึ่งปิดนะครับ หลังจากเปิดแล้วต้องการปรับความสว่างกดสวิตช์ค้างนะครับ แสงไฟจะมีระดับความสว่างให้ใช้ทั้งหมด สาม ระดับคือระดับ low นะครับ อันนี้ low จะอยู่ที่ สิบห้า ลูเมน หนึ่งร้อย ชั่วโมง medium หนึ่งร้อยยี่สิบ ลูเมน สิบสี่ ชั่วโมง สี่ร้อย ลูเมนที่ high นะครับ สี่ ชั่วโมง แสงไปได้ไกลถึงประมาณ แปดสิบ เมตรนะ สิบห้า สี่สิบห้า แล้วก็ แปดสิบ ตามลำดับ กดอีกครั้งหนึ่งปิด เปิดมาจะจำโหมดล่าสุดที่ใช้คือจะเป็นโหมด low medium high สาม ระดับนี้ strobe turbo แล้วก็ moon ไม่มี mem ถ้ากดข้าม ถามว่าถ้าจะเข้าโหมด low ที่เป็น ultra low ทำยังไงนะ โหมด moon อันนี้ก็คือกดสวิตช์ค้างขณะที่ไฟปิดอยู่นะครับ ประมาณ ศูนย์จุดห้า วินาที ไฟจะติดขึ้นมาที่ระดับ ultra low หรือระดับ moon นะครับ ซึ่งอยู่ที่ หกสิบ วันเลยนะครับ runtime นานมาก แสงเบาๆนะครับ แต่ถ้าเรากดข้าม moon ไปแล้วเนี่ย จะไม่มี moon ให้ใช้แล้วนะครับ ต้องกดเรียกใหม่ ส่วนระดับแสงเทอร์โบนะครับ กดได้ด้วยการกด Double Tap หรือ Double Click ที่สวิตช์ข้างนะครับ ตอนที่ไฟปิดหรือเปิดอยู่ก็ตาม from on on หรือ off ก็ตามนะครับ Double Click หรือ Double Tap นะครับ ไฟจะไปเทอร์โบอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ลูเมนใช้งานได้ สอง นาที แล้วจะ drop ความสว่างลงเหลือ สี่ร้อย ลูเมนใช้ได้อีก สองร้อยสามสิบ นาทีนะครับ Double Click อีกก็จะเป็นการกลับมาแสงก่อนหน้านี้ที่จะไปเทอร์โบนะครับ Triple Click from on หรือ off ก็ตามนะครับ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม นะครับ จะเป็น strobe นะครับ ไม่ว่าจะเปิดหรือปิดอยู่ก็ตามระดับไหนก็ตามนะครับ ถ้ากด สาม คลิกนะครับ ไฟจะเข้า strobe ทันที ระดับการป้องกันของไฟฉายตัวนี้เป็น ไอ พี เอ็กซ์ แปด นะครับ โดนน้ำได้ ลงน้ำได้ แต่ลึกเท่าไหร่ นานเท่าไหร่ ไม่ได้บอกไว้ Impact ที่ หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับ ค่อนข้างสูงอยู่ น้ำหนัก เก้าสิบแปดจุดห้า กรัม หรือว่า สามจุดสี่เจ็ด ออนซ์ รวมแบตเตอรี่แล้วนะครับ นี่ก็เป็น Olight เอส ทู อาร์ ทู Baton นะครับ Lava Camouflage นะครับ จบคลิปก็มาโชว์นะฮะนี่เป็น white นี่เป็น copper นะครับ ตัวนี้ผมเหมือนจะมีซ้ำด้วยนะ หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ จะเป็น Desert Tan จะเป็น Green เขียวนะครับ Purple นะครับ แล้วก็ดำมีเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้เอามาโชว์นะครับ นี่คือ Olight นะครับ S two R two Baton ไม่แน่ใจนะครับว่าจะมีเวอร์ชันมาแทนตัวนี้ไหมนะ แต่ปัจจุบัน Warrior X อ่าไม่ใช่ Warrior X Warrior Mini ทูนะออกมาแล้วนะครับ ดีกว่าตัวนี้ที่มีสวิตช์ท้ายแล้วก็มีเซ็นเซอร์ด้วย ติดตามชมรีวิวอื่นได้อีก ขอบคุณมากนะครับ ทุกคนที่ติดตามชม ขอบคุณ ToolsaHolic ที่ส่งตัวนี้มาให้รีวิวนะครับ แล้วเจอกันนะครับ HEBI RAIDEN out.